ชาวลัคนาราศีกุมภ์ต้องฟังนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะค่ะ ประจำเดือนเมษายน 2564 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ณัฏฐ์จะเปิดไพ่ทั้งหมด 3 ใบนะคะ เพื่อ ดูความเป็นตัวตนหรือว่าพลังงานความรู้สึก energy ของคุณนะคะ ในช่วงของเดือนเมษาค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะมาสำหรับชาวกุมภ์ ชาวกุมในช่วงของเดือนเมษานะคะ คือ ค่อนข้างที่จะมีความกังวลใจในเรื่องของสภาพทางการเงินพอสมควรเลยนะคะ มันมีรายจ่ายที่ทั้งแบบตั้งใจแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ตัวอย่างเช่นรายจ่ายที่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ บางทีขับรถไปเหยียบตะปูอย่างเงี้ย ต้องเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ เป็นรายจ่ายที่เราไม่ได้คาดคิดหรือว่าไม่ได้คาดคำนวณเอาไว้ หรือว่ามีเหตุอะไรบางอย่างที่มันเป็นเหตุที่ มันอาจจะเกิดเหตุอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้ มันเหนือการควบคุมของเราอะค่ะ นะคะ ต่อมานะคะ หรือว่าบางทีตัวเราเองไม่ได้ทำหรอก แต่ว่าบริวารคนใกล้ตัวนะคะทำแล้วเราก็ต้องไปสะสางงานนั้นอะไรแบบนี้ค่ะ ด้วยความที่ชาวกุมภ์เป็นคนใจดีอยู่แล้วนะคะ คุณก็จะเหมือนกับเต็มใจที่จะช่วยเหลือและพยายามที่จะช่วยให้ได้ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการเงินนะคะ เงินกับงานนะจะเปิดคู่กันไปเลย ไพ่ใบนี้ออกบ่อยมากนะคะ ไม่ไปอยู่ในตำแหน่งของเงินก็งานนะ ในทุกๆเกือบจะทุกราศีเลยนะ เห็นบ่อยมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ โอเค ในเรื่องของการเงินนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณกำลังรอคอยเงินก้อนจากใครบางคนอยู่นะคะ บางทีเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เคยหยิบยืมเงินคุณเอาไว้ แล้วสัญญาว่าจะจ่ายในช่วงของเดือนเมษาก็ได้นะคะ ลืมบอกนิดนึงนะคะ ดวงของคุณเนี่ยอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนเมษาสักเล็กน้อยนะคะ อันนี้จะต้องสังเกตตัวเองดีๆ แน่นอนค่ะ คือไพ่3ใบแรกเนี่ยพูดถึงในเรื่องของบริวารนะคะว่า บริวารเนี่ยอาจจะทำให้เสียทรัพย์ ส่วน3ใบที่2อ่ะก็เช่นเดียวกัน ในเรื่องของบริวารก็ขึ้นมานะคะ บางทีเนี่ยในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ บริวารของชาวกุมภ์เองนะคะเขา คือจริงๆอ่ะบริวารเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเหมือนกับฟังนะคะ เชื่อฟังคุณพอสมควร แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีเรื่องให้คุณไปช่วยจัดการแก้ไขเช่นเดียวกัน บริวารในที่นี้นะคะ อาจจะหมายถึงลูกน้องหรือว่าลูกหลานนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งพ่อแม่ พ่อแม่เราเป็นบริวารเราได้ เราก็เป็นบริวารของพ่อแม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งค่ะ การเงินของชาวกุมภ์มันจะหมดไปกับการที่ทำแบบ สนองความต้องการของตัวเองอย่างเช่นฉันเห็นนะคะว่าฉันเห็นนะว่าครีมตัวนี้มันน่าใช้น่าสนใจคือหมดไปกับของที่ทำให้บุคลิกภาพเราดีขึ้นนะคะทาครีมทำให้หน้าเราสวยขึ้นนะคะลดสิวลดริ้วรอยหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะจะเป็น feel นั้นหรือว่าหมดไปกับเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าการแต่งตัวคือทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับทำให้ตัวเองดูดีขึ้นซึ่งนัทก็มองว่ามันก็โอเคนะมันก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรนะคะเพียงแต่ว่า คุณกำลังรอเงินก้อนอยู่นะคะในช่วงของเดือนเมษาต่อมาค่ะในเรื่องของการงานนะคะสำหรับการงานชาวกุมรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเบื่อเบื่อนะคะกับสิ่งที่คุณทำอยู่มันรู้สึกมันซ้ำซากจำเจอยากที่จะปลีกตัวออกไปหรือว่าอยากที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะมีความคิดเนี้ยอยู่ตลอดเวลาอยากบ้างไม่อยากบ้างแต่มันติดตรงที่ว่าไอ้สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้เฮ้ยมันได้เงินนะมันเป็นละน้ำหล่อเลี้ยงช่องทางเดียวของเรานะในการที่จะได้เงินมาดังนั้นอ่ะมันก็เลยอยู่กับความเบื่อหน่ายความเซ็งแล้วคือมันไม่สามารถที่จะปลีกตัวออกไปไหนได้เลย บางทีเนี่ยวันหยุดเนี่ยอาจจะต้องทำงานด้วยซ้ำไปนะคะคนอื่นเขาไปเที่ยวกันคนอื่นเขาไปใช้ชีวิตกันแต่ว่าคุณก็ใช้ชีวิตในการทำงานไปอะไรแบบนี้เป็นฟีลนี้นะคะสำหรับชาวกุม นัทรู้สึกว่าชาวกุมสามารถทำงานมันออกมาได้ดีนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีใจให้กับตัวเนื้องานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานเสริมหรือว่าเป็นนายตัวเองธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำงานประจำอะค่ะ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้คุณภาพของงานมันอาจจะลดน้อยลงไปนิดนึงเพราะว่าคุณไม่มีใจอะค่ะที่จะทำอะนะคะดังนั้นพยายามเรียกสติเรียกกำลังใจของคุณขึ้นมานะไหนละลองเปิดไพ่ คำแนะนำสิเอาแค่หนึ่งใบพอดูซิว่าไพ่คำแนะนำเนี่ยอยากจะบอกว่าอะไรนะคะ รู้ทุกอย่างแหละ แต่อยู่ที่จะทำหรือเปล่ามาโอเคเรามาดูในเรื่องของความรักกันค่ะสำหรับความรักนะคะจะเริ่มต้นจากคนโสด สำหรับคนโสดนะคะชาวกุมเองคุณค่อนข้างที่จะเหมือนกับ คือจริงๆไพ่ใบนี้ดีนะในเรื่องของความรักเพียงแต่ว่าคุณเป็นคนที่มีระเบียบเยอะเลือกเยอะค่ะพอสมควรเลย และคุณมีโอกาสที่จะได้รู้จักกับใครบางคนผ่านคนกลางที่เขาแนะนำมาให้อาจจะเป็นเพื่อนรุ่นพี่หรือว่าใครก็ตามที่แนะนำคนคนนั้นนะคะให้กับคุณ และดูเหมือนว่าคนคนนั้นนะก็ค่อนข้างที่จะถูกใจคุณมากพอสมควรนะสำหรับคนโสดเปิดไพ่คำแนะนำหนึ่งใบค่ะ ระวัง คำพูด ต่อมานะคะเรามาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้าง คนโสดกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสามารถดูควบคู่กันไปได้นะคะเพราะว่าบางคนน่ะโสดแต่ว่ามีคนคุยอะไรแบบเนี้ยนะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดูเหมือนว่า คุณค่อนข้างที่จะชัดเจนเหมือนพอสมควรนะคะ ชัดเจนในลักษณะที่ว่าถ้าคุณคุยคนนี้แล้วรู้สึกไม่ใช่คุณพร้อมที่จะทิ้งทันที มีคนใหม่รอ standby ทันทีเลย เรียกได้ว่าช่วงเวลาของเสน่ห์นะคะ พอสมควรในช่วงนี้นะคะ คุณเนี่ยเป็นที่ถูกอกถูกใจของบรรดา เพศเดียวกันนะคะ ไหนลองเปิดไพ่คำแนะนำซิว่าจะ ยังไงต่อไป อาจจะมีเพศเดียวกันเข้ามาจีบหรือว่ามาคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอนี่ไพ่บอกว่าขอให้ได้ขอให้โดนนะ ได้อะไรวะโดนอะไร <laughs> คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะ <laughs> คือนั้นรู้สึกว่าสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มันยังไม่ได้มีความจริงจังกับใครหรอกนะคะ คุยกันไปเรื่อยนั่นแหละ ซึ่งถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดหรอก เพราะว่าเริ่มต้นจากการพูดคุยกันเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรแบบนี้ไปก่อน เหมือนกับช่วงเวลาของการศึกษาดูใจ ช่วงนี้อาจจะมีเด็กเข้ามาจีบก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ คนที่มีคู่แล้ว สำหรับคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้อาจจะมีปากเสียงกันนะคะ แฟนสามีหรือว่าภรรยาก็ได้นะคะ มีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยค่ะ ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ถึงแม้ว่าจะหาคนกลางมาเป็นกาวใจให้แล้วนะคะ แต่ก็พละกำลังของกาวเนี่ยมันไม่เหนียวแน่นพอนะคะ มันก็เลยทำให้ ยังมีความคอนฟ lict กันอยู่ ยังรู้สึกมีความขัดแย้งกันอยู่นะคะ พูดอะไรก็ดูผิดหูผิดทางผิดใจกันไปหมดเลยนะคะ เปิดไพ่ขยายเพิ่มค่ะ แล้วก็ส่งผลทำให้ตัวคุณนะคะค่อนข้างที่จะเครียด บางทีอ่ะ คุณอาจจะโดนกดดันมาจากผู้ใหญ่ของทางบ้านเขาหรือทางบ้านเราหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ จริงๆอ่ะตัวชาวกุมเองอ่ะอยากที่จะไปเที่ยวนะ ไปพักผ่อนไปปรับความเข้าใจหรือว่าไปเพิ่มความโรแมนติกให้กับชีวิตคู่นะคะ เพียงแต่ว่าไปได้หรือเปล่าล่ะก็ไปไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่าติดในเรื่องของภาระหน้าที่อะไรต่างๆนานา ยังไม่สามารถที่จะปลีกตัวไปไหนได้เลย เปิดไพ่คำแนะนำ1ใบนะคะ ดูซิว่าอ่ะเอา3ใบไปเลยแล้วกันนะคะ ดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรจู้จี้ขี้บ่น ลดลงมานิดนึงก็จะดีนะคะ มันอาจจะเป็นชาวกุมเองก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคู่ของคุณก็ได้ อย่ายึดติด แล้วยังไงต่อ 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 ก็คือหนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนค่ะ ก็คือนะรู้สึกว่าสรุปได้ดี คือบางทีช่วงนี้มันอาจจะเป็นบททดสอบของชีวิตคู่ของคุณก็ได้นะคะ ขอให้อดทนแล้วก็ฝ่าฟันมันไปให้ได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรื่องไหนเคลียร์ได้เคลียร์ คำว่าเคลียร์ของนาไม่ใช่ว่าให้ไปบ่นจู้จี้หรือว่าอะไรอย่างนี้นะ เคลียร์กันด้วยเหตุผลนะคะ จริงๆทุกอย่างมันมีทางออกเสมอ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ